สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงมีแนวทางมาฝากมาตอนสามตัวตรง เบิ่งสถิติมันถูกมาตั้งแต่เมษาเนาะค่ะ เบิ่งไปนำกันค่ะท่านผู้ชม พี่ชายอาจารย์ตี๋แปดริ้ว ยินดีแบ่งปันมาให้ฟรีๆเพิ่นว่าน่ะนะเนาะพี่ชายอาจารย์ตี๋ตั้งแต่มีนาเมษาถูกสามตัวตรงมาตลอดนะคะ นี่คือชุดพี่ชายอาจารย์ตี๋ค่ะ นี่คือชุดสามตัวตรงนะคะหนึ่งมีนาสองห้าหกแปดนะคะเข่าที่แปดเก้าสี่ค่ะแปดเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่ห้าเก้าสี่แปดเก้าหกที่กิ่งค่ะท่านผู้ชมมันมีอยู่สี่แปดสิบสองสิบสองชุดเนาะทั้งหมดมีสิบสองชุด เบิ้งคักๆค่ะท่านผู้ชม ถ้าคัดออกมาได้มันก็จะเป็นสามชุดเนาะค่ะมันก็จะเป็นสี่ชุดค่ะ เป็นสี่ชุด คือสองสี่สองหกเก้าสี่เก้าหกตรงตรงเอาไปทำแม่ค่ะ ถ้ามันถูกจริงๆเนาะถ้าถูกจริงๆเนะไม่ต้องกลับไม่ต้องล่างด้วยค่ะเนาะแค่สุดซี่สุดนี่ก็เหลือกินแล้วค่ะเนาะแม่นบ่แล้วสามตัวนี่อีกมิตรท่วงรวยกับรวยค่ะนี่ก็หกห้าหกสาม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 ห้าก็หกสามหกห้าสามสามว้ยคันว่าพ่อเต้าผุ่นเจ๊แดงรวยหรอบ่ท่านผู้ชมก็สิรวยหรอบ่แม่นบ่หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวแค่นั้นแหมนี่ก็สามห้าสามสามหกสามสามห้าสามสามหกห้าหกสามสี่ตัวหนึ่งแน่ว้ายอีหยังสิรวยขนาดนั้นเฮานับรวยเอารวยเลยค่ะหวดนี้นะเนาะแค่สองตัวบ่ต้องกลับบ่เปลืองเงินพร้อมนี่นะเนาะค่ะนี่สองเจ็ดก็มีแค่สองเจ็ดล่ะค่ะโอ้โหโอ้ยสองสี่เฮ็ดหยังล่ะสองสี่เฮ็ดหยังล่ะ <laughs> เนาะสองเก้าป้านเฮาสิบ่รวยติงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมห้าหก ห้าแปด สี่โตค่ะ ออกสองเจ็ดค่ะออกสองเจ็ด เนาะ สองสองเจ็ดห้าสองเจ็ดเก้าสองเจ็ด สองสองเก้าห้าสองเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าสองเก้า เอา เมียนหกห้าหก เก้าห้าหกสามห้าหก หกห้าแปดเก้าห้าแปดสามห้าแปด ป้าเท่าสิบรวยบ่ค่ะสี่สุดตรงๆเลยไม่ต้องกลับเนาะ ไม่ต้องกลับเลยสามแปดแปดค่ะ เพิ่นให้มาตั้งแต่ว่านนี้เจ๊แดงบ่มีเวลาเบิ่ง แปดหกค่ะ แปดแปดสี่ตัวเอง นะ ห้าหก ห้าแปด ตัวเดียวกันตัวนี้ห้าหกห้าแปด สองเจ็ดสองเก้าห้าหกห้าแปดแปดหกแปดแปดแปดเก้า โอ้ย โอ้ยเจ๊แดงก็ได้ แปดหกแปดแปดแปดเก้าห้าหก อันนี้ก็คือกันนะ หกสามหกห้าสามห้าสาม สามสามสามห้าอ๋อเลขมีสองหลักค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือสองสี่สองหกเก้าสี่เก้าหกเลขสองหลักค่ะท่านผู้ชมเอาเข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์กดติดตามเฮาสิรวยไปนำกันล่ะค่ะบัดนี้รวยแท้แน่นอนเลย เอา จัดหนักไปเลยสี่ตัวนะบ่ต้องกลับ ขอให้ออกอีหลีเด้อพี่ชายอาจารย์ตีคันออกอีหลีสิน้อมกราบ เนาะ แบ่งปันให้ฟรีๆบ่ฟรีดอกค่ะ ถ้าถูกน่ะนะ เจ๊แดงให้ค่าน้ำกาแฟเลยค่ะ เนาะ ท่านผู้ชมมาบ่ท่านผู้ชมก็สิให้คือกันเนาะมันเหลือก็ซอยทำบุญนำกัน <laughs> ทำบุญนำ กับ พี่ชายอาจารย์ตีเนาะเนาะ เนาะ ผ่านเจ๊แดงมาทำบุญนำเพิ่น ค่าน้ำซ่ากาแฟเพิ่นก็มันถือสามโตจริงๆนะนะ เนาะ ซื้อตัวร้อยคูณร้อยนี่โอ้ เผลอๆถือรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่จักจักตัวมันสิได้บ่ล่ะนี่ อันอัน งวดวันที่สิบห้า สิบหกนี่บ่ทันให้เบิ่งนะค่ะมามาคุยกันก่อนว่าพูดถึงว่า ถ้าไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยสิบสองชุดเนี่ย มันสิได้ครบบ่หาเนาะ สิเอารางวัลที่หนึ่งอ่าต้องการรางวัลที่หนึ่งไปหาแผงยังไงไปหาไว้เลยค่ะเดี๋ยวเจ๊แดงเอาให้เบิ่งในงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคมนี้เนาะค่ะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามซื้อสินค้าสั่งมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเปิดอีหยังสิขนาดนี้เนาะ นะ เจ๊แดงเคยเบิ่งสมัยแต่ก่อนนะนะ โอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดถูกเป๊ะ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 ช่องอีหยังช่องใหญ่ๆสมัยก่อนบอกเนาะ อันพวกแมวขาวแมวดอนแมวดำนะเนาะ โอ้เขาเป๊ะเป๊ะเจ๊แดงรวยบัดนี้ล่ะเท่งเอาบัดนี้ล่ะ เนาะ ฟังหูไว้หู แต่อย่างหน่อยก็ซื้ออยู่แล้วค่ะ ซื้ออยู่แล้ว ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรกันในหน้าจอ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด ครีมบำรุงกลางวันครีมบำรุงกลางคืนค่ะ กลางคืนเอามาไว้ นี่ค่ะ คอลลาเจนทองคำบ่ให้ชะลอไว้ค่ะชะลอไว้ความขาวไม่เท่าไหร่นะคะ แต่หน้าคุณจะเด็กขึ้นแน่นอนริ้วรอยไม่มีแน่นอนค่ะกะสิมีแน่ล่ะเจ๊แดงก็หกสิบสามล่ะก็มีแน่ล่ะค่ะเนาะมีอยู่ค่ะบ่แม่นว่าบ่มีเด้บ่แม่นหน้าอายุสี่สิบเนาะแต่สิห้าสิบเพิ่นก็ยังไปแล้วเนาะเอาฝากไลค์ฝากแชร์นี่สบู่ขาว สบู่ส้มหนึ่งสองสามสามเซตสามสามรายการนี่หนึ่งชุด หรือเลือกเอาสบู่สีขาวก็ได้ค่ะ สบู่สีขาวหอมนุ่มนวลอ่อนละมุนตัดเครื่องก็ได้ค่ะท่านผู้ชมทาแต่หน้าสบู่ผิวหน้าดินี่จังว่าหอมบ่หอมบ่หอมบ่นั่นอยู่ไกลๆจังสิหอมอ่อนๆลั่นจวนใจ หอมบอกบ่ถูกค่ะ หอมสิละลายไปนำเลย อันนี้กลิ่นส้มนะคะกลิ่นส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำนี่ค่ะตัวนี้ รับรองเอาไปเทียบกันเบิ่งกับก้อนละสี่สิบห้าสิบน่ะนะคะ ไปทาถูใส่กันโลดซื้อไปคู่กันโลดกับตัวนี้ละทาเบิ่งค่ะทาเบิ่งตัวใดจังสิแน่นอนกว่ากันค่ะ อันนี้บำรุงสายตาค่ะ ต้อเนื้อต้อแดดต้อลมต้อกระจกกินได้เบาหวานกินได้ฝ้าฟางท่านที่จะพาน่ะก็บ่ได้พาเนาะกินไปเรื่อยๆมันจะแจ้งออกเลยค่ะ แจ้งวะเลยตาฟางเนาะเอาท่านผู้ชมเจ๊แดงก็สิมาให้เบิ่งตัวเลขถ้าแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอ มาแล้วค่ะ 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 ชอบบ่ชอบบ่สิออกตัวใดเด็กข่าวไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปส่งสการมีคนผู้เสียชีวิตอยู่บ้านผู้เฒ่าบัดนี้ตื่นเช้ามาเพิ่นก็สิบัดนี้ ไอ้นั่นเสียชีวิตยามมื้อแลงบ่พอตอนกลางวันมาห้าโมงเช้าปอเปียะกับหมู่ไปเล่นน้ำบ่อขุดใหม่โอ้ยโศกเศร้าเสียใจกันเบิดบ้านเนาะเด็กน้อยห้าปีรุ่นน้องปอเปียะพากันไปเล่นไปเล่นกับปอเปียะกับอันเด็กน้อยอีกสามคนปอเปียะช่วยแล้วช่วยไม่ได้เพราะน้องโตใหญ่อ้วนเนาะค่ะเนาะปอเปียะตัวนี้น้อยจ่อยๆแคปหน้าจอเด้อค่ะเจ๊แดงก็เว้าไปให้ฟังแต่ว่าท่านผู้ชมก็เบิ่งไปนำเจ๊แดงก็อธิบายไปแล้วว่าสี่ตัวน่ะเนาะสี่ตัวมันก็มีสี่คู่นี่ค่ะสี่ตัวสิหาลอตเตอรี่ไว้ก็บ่ได้ต้องหารางวัลที่หนึ่ง หารางวัลที่หนึ่งหาให้มันได้สามตัวเลยค่ะ เนาะ สี่ห้าสี่เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเลขสองหลักเนาะค่ะเนาะ จังหน่อยก็ไปหาไว้เอาสามตัวเลยหลักหนึ่งหลักสี่หลักแปด เอาหลักหนึ่งหลักสี่หลักแปดคือหลักร้อย หลักหนึ่งหลักสี่หลักแปดคือหลักร้อยเนาะค่ะเนาะ หลักร้อยหนึ่งสี่แปด ก็มีหนึ่งสี่ห้าสี่สี่ห้าแปดสี่ห้าหนึ่งสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าสี่หนึ่งห้า แปดหนึ่งห้าสี่หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเจ๊แดงขอเอาตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงแนะแนวทาง แนะแนวทางงวดนี้นะคะตัวที่เด่นนะคะ ตัวที่เด่นเจ๊แดงเน้นให้ตัวที่เด่นนะคะเนาะ ตัวที่เด่นซ้อนเลยค่ะ ซื้อติดสี่ไว้ ตัวที่เด่นเอา ซื้อติดสี่ อันนี้เจ๊แดงคิดนะคะ ถ้าท่านคิดว่ามีตัวใดก็เอาเลย เนาะ ตามเจ๊แดงแนมแนมอยู่ตอนนี้นะ ซื้อติดสี่ไว้เลย ตัวไหนไม่ติดสี่ไม่ต้องซื้อนะคะ นั่นละเจ๊แดงสิจอดติฮะจะไม่จอดแต่เจ๊แดงนี่แห่งดวงบ่ใครมีสังวด บ้านเมืองดวงตกเฮาก็ตกน้ำค่ะท่านผู้ชมเนาะ สู่เจ้ามือบ่ได้เขาเลี้ยงหัวหมู ร้อยหัวพันหัวเฮาคนจนเลี้ยงหัวหมูหัวเดียวมันสิไปสู่ผู้เขาเจ้าเลี้ยงหลายหัวได้ยังไดเนาะค่ะ เจ้าที่อยู่กองสลากก็มีสู่เขาบ่ได้ เพิ่นว่านั่นนะส่งไปแล้วก็ได้เนาะ เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดแปดตัวค่ะที่ตัวเด่นเด่นติดสี่นะคะแปดตัวนะคะ หรือถ้าจะเอาสองตัวแค่นี้เลย แต่ว่าสี่เทียมันมาหลักร้อยมันก็บ่แน่เด้ค่ะเนาะ สี่มาหลักร้อยก็บ่แน่เด้ สี่หนึ่งห้าก็เป็นได้อยู่คือกันสี่หนึ่งเจ็ดก็เป็นได้อยู่คือกันนะ อ้าวแล้วก็สี่สี่เจ็ดสี่สี่ห้า มันเบิ่นไปแล้วมันสิเบิ่นหน้าบ่บัดนี้เบิ่นหลังแล้วสิเบิ่นหน้าบ่เอ้า ก็เป็นไปได้ที่แน่ๆเจ๊แดงสิซื้อเนี่ย ติดไว้เบิดละ สิบสองตัวนี่ แต่ว่าเฮาเน้นเฮาเน้นตัวเฮามักบ่ สี่เจ็ดบ่ เออ เน้นสี่เลย เน้นสี่เน้นเลขติดสี่เลยค่ะเด้อ เอาเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านโชคดีรวยๆไปน้ำกันอย่าว่าบ่ซื้อเด้อ ซื้อน้ำกันเฮาสิถูกไปน้ำกันบ่ถูกก็บ่ถูกน้ำกันตัวเนาะค่ะเนาะถูกก็ถูกด้วยกันไม่ถูกก็ไม่ถูกด้วยกันเนาะเลขบ่กี่ตัวซื้อตัวละห้าบาทนะ เนาะบ่มีค่ะตัวละห้าบาทสิเบิดเท่าใด สิบบาท โอ้ยบ่ต้องโตดจ้ะ โตดก็บ่ได้เออ หนึ่งสองสามสี่ สิบบาทสิบบาท ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แปดสิบ ร้อยเศร้า ร้อยเศร้าบาท ถ้าโต๊ดด้วยก็สองร้อยสี่สิบ ได้ ได้ห้า พันค่ะเนาะ สองร้อยสี่สิบได้ห้าพันกว่าหกพันจะเอาปันใดเนาะค่ะเนาะ เอาแนะแนวทางอีกเจ๊แดงว่าเอา ถือน้ำกัน ได้น้ำกันเสียน้ำกันนี่ละเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะ สั่งซื้อสินค้าให้เจ๊แดงแหน่ อุดหนุนเจ๊แดงเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแหน่บำรุงสายตานี่มันบ่เกิดโทษดอกค่ะว่าเกิดโทษมีแต่คุณประโยชน์ท่านผู้ชมล่ะคุณประโยชน์เจ๊แดงนั่นนั่นเลยท่านก็ได้ประโยชน์เจ๊แดงก็ได้ประโยชน์อุดหนุนซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ อุดหนุนช่วยเหลือกันในสังคมนี้แบ่งปันกันท่านเจ๊แดงก็ให้ท่านท่านก็ให้เจ๊แดงเนาะค่ะเนาะบ่มีไผเสียค่ะได้ทั้งสองฝ่ายนะคะไม่ใช่ว่าเจ๊แดงได้ฝ่ายเดียวนะคะคุณก็ได้ประโยชน์คุณก็ได้สุขภาพได้ความสวยความงามได้สุขภาพที่ดีด้วยเอาขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะผู้เจ็บก็ขอให้หายไวๆนะคะ สวัสดีค่ะ